Power Amp นะครับ Microtech นะครับ MT 4008 นะครับมาลองทดสอบกันว่ามาเล่นที่ 2 โอห์มนะครับจัดแบบโหดๆว่าแอมป์ตัวนี้มันจะไหวไหมมันจะตัดไหมนะครับเดี๋ยวไปฟังไปชมกันครับผม
แล้วกูชอบไม่ชาติชอบพังกูไม่เป็นบรรลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวก็คงไม่อาจและนี่คือชาติชอบจริงเอาเพื่อนเพื่อนกูร้อนแรงจัดแฟนซิ่งกันจัดแม่ผมไม่ขับเพราะคุณแค่ไปให้ครับเอาเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแรงจัดมองแซ่บกันจัดมองแซ่บกันจัดแต่สวยจังนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ดินกูก็อยู่บนดาวไม่ใช่ดิน ชูแผ่นดินให้ไม่สาวให้กูเป็นอิสลามที่ให้มึงได้ยินและนี่คือเสียงที่เด็กวัดเสียงที่บอกตั้งแต่ถึงเด็กชัดไม่แค่ธรรมดาแต่กูไม่ค่อยจะเก่งแต่ตอนนี้ยังแพ้ไอ้แต่กูไม่ค่อยจะเก่งดังอีกี้มันเป็นสกอตเป็นกับผู้ไหวผู้ป้าเป็นสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้ใหม่สงสัยไม่เวิร์กไอ้มันจะบอกต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสติและเปลี่ยนไปเป็นเติร์แอบบอกเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีก็สู้เฮ้อสู้เฮ้อ วันวันไม่เรียนแต่ภาษาตื่นแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอ้าสายตื่นตื่นเลยไม่ต้องยืนอ้อยพึ่งอ้อยพึ่งไหวนี่ก็ใจมันต้อง
นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับน้ำเสียงนะครับถ้าคูปองส่วนลดนะครับตอนนี้นะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับซื้อนะครับ Power Amp Microtech MT 4008 นะครับหรือซื้อสินค้าของแบรนด์ Microtech นะครับครบยอด 10,000 บาทขึ้นไปรับคูปองส่วนลดสูงสุดทันทีนะครับ 1,000 บาทนะครับคูปองมีจำนวนจำกัดนะครับระยะการใช้งานคูปองนะครับวันนี้นะครับถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้เท่านั้นครับ